สบายดีป้าป้าลุงเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องก้อยนางแพะอีกแล้ว แล้วคือเก่าคือเดิมนะ โดยอยู่ต่างประเทศ อยู่ไทย อยู่ลาว เข้ามาชมเบิ่งช่องก้อยนางแพะเลย โดยเนาะ น้องก้อยก็สิพาป้าป้าลุงไปเบิ่งแม่บงผักหรือว่าหนานผักเนาะ โดยประมาณนี้แหละ คอน้องก้อยก็ยังแหบ สบายดีป้าป้าลุงนะ ป้าป้า เบิร์ดจุคู ไปเห็นกันเลย โดย หาลุงมาไป
นางเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ
ผักเพิ่นกำลังบงแถวนี้
นางเอ้ย
เอ้ย
ตื่นนะ นอนเลยลูก นอนเลย
เพิ่นบ่ละบงแล้วเพิ่นปลูกเพิ่นเนาะ ใช่แม่เจ้าสิบงมาเด้ อ๋อ เออ โอ้ย เตะ
สบายดี
โดย สบายดีนะ โดย
สบายดี
โดย
นี่หมากม่วง
น้องเพิ่นตาย ใช่แม่ของเจ้าบ่ได้ปลูกมะม่วงแตงให้น้องหน่อยบ่
อ๋อ หมากแตงมาเด้อ หมากแตง
แตง
อันนี้ผักกาดชอม
โดย
พอบงแล้วก็ย้ายออกเป็นสิกุดมาอีก
โอ้ หมากแตงอยู่พู้น
บางเทื่อเพิ่นเอาไปขายได้เด้นี่
มันเป็นดอกเป็นช่อมค่ะ
โดย
เดี๋ยวจับไปนั่น
อย่าพัก
มันเบี้ยสลัดเพาะ
โดย
ให้หมดแล้วตัง
พูดไม่ฟังเลยนะป้าน้อง กระเด็ดปนาเด้อ เขาโตมันนั่นบงได้ แม่ถ้าจะเอาไปบงนี่ แม่สิบงขายนี่ต้องเฮ็ดอะไรแม่
ก็บงแบบนี้แหละ
แบบว่าเฮาสิบงแบบว่าให้มันใหญ่แล้วเอาไปขายนะ เฮาสิเฮ็ดนะ
มันเป็นดอกแล้วตัดดอกเอา
อ๋อ โดย
แล้วปลูกไว้กิน
โดย
ปลูกไว้หลาย
โดย โอ้ น้องๆ คือดื้อแท้
ปลูกไว้กินพ่อ จ้ำแจ่ว
โดย
แม่จับไก่ไว้ดู
เด้
น่ะ แมงมัดลงมากิน
อีแม่
โดย
แม่
น้องมันขี้ให้
โอ้ย น้องเพิ่นอันนั้น เพิ่นลกให้แม่ แม่ เอาไหม
มาบงอันนี้
ไป ไปบงช่วยแม่ไว้
บงเด้ นี่จากล่างแตกบ้างอยู่
เบิ่งเบิ่ง อมเป็นบ่
ใจบงแล้วนะบ่
เอาจะต้องขึ้นได้ลูกอ่ะบ้องร่องนั่น
<laughs>
เอาไปสิเรื่องขึ้นอันนี้บ้องร่องเลย
แม่บงลงลูกลึงขึ้น
บงใจแน่
โอ้ยลูกก็จะแม่นคักแม่บงลงลูกลึงขึ้นว่ะ แน่นี่บอกปลูกผักกับแม่ ลูกดึงขึ้นแม่ลูกลง
เลยเป็นดอกให้น้องนาง ลวกจำแจ่ว
ดูเอามาปิด เนี่ยม่วงเลยโอ้ยหลายปีเลยเพิ่งสิใหญ่
ก็เห็นแบบไรอะไร ก็เห็นแบบนี้ฮะ
รดน้ำดูดูหัวยันเหี่ยวไปไล่ขายแมงไหม้นะพักไปพอ
ไม่เป็นไรค่ะน้องนุ้ย
นี่ ไปเบิ่งหน่อยขายแมงไหม้ดูแมงไหม้เขากินอื้อบ่ ไปเบิ่งดูน้องกอย
โดย
หน่อยขายแมงไหม้
ขาเป็นอยู่บ่
แมงอันนั้นพี่น้องแมงขี้ให้ตอมอื้อตั้ง ผักทองตั้ง อ๋อแกงเขียวมรกต
โดย ผักทองตั้ง
ตั้งนะ
ผักทองอยู่ท้ายห้อง
ออกไปทางกูทางไหนแล้วกู
ไล่ค่ะเอา
อยู่ปูได้แบบปูอยู่
ใหญ่บ้านท่านบ่
ไปลองพาเบิ่งสวนนะดูมีบ่
นี่ทางไหนเลยชวนน่ะ
เบิ้ง
เต็มหมดเลย
ไปไล่ออก
แม่นบ่ ตัวเต็งบ่ฮะ ปูไปแล้วปู ว้าสิตัวเต็งอีก เอาอย่าอัดนั้นป้ามะเขือจะคืออันนั้นแหละน้องหน่อย
ฮะ
คือหลงแหละ
เออ นั่นน้ำทุก
อ๋อแล้วเขาจะเอามาปลูก
น้ำทุก
โอ้เป็นแต่ผักงามๆน้องเจ้าเนาะโอ้เปิด
เอ้ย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  อุ้ย อุ้ย
เออฮักเบิดน้องหน่อยเฮ็ด
ตาย
ใช้น้องหน่อยลองพากันไปเบิ่งผักสลัดดู
ชนะ
ว่าผักสลัด ผักสลัด
รักษา เต็มหมดเลย ยุกกินนะ
ผักสลัด
พัชชาละ
ผักอีกก็
พัชชาละ
ผักสลัด
เออ
งามมากนะป้าลุง
เหลือ
พอได้อยู่ได้กินเนาะ
ก็จะได้แบบนี้ มาเขาห้องว่าหมักเพชร
โดย
อันนี้หมายคืออะไร
อันนี้ก็
ปกป้อง
ปลูกไว้แบบนี้ไปปลาลุง
นี่ไงนี่ไง
แถวนี้ ไปแบบนี้เลย
เอ้ย
แถวผมก็
เอ้ย
อีกแถวนึง มาต่อจากพักมาอีก ก็ประมาณนี้พักนี่ก็งามได้ป้าลุงเลย ลองปลูกเปิงอยากคู่งามบ่งามอันนี้ก็ สิให้เพิ่นมันอันนั้นก่อนแล้วก็สิเอามาปลูกอีกมาเคลียร์ตัวนี้ ไป โดย โดย ป้า เปลี่ยนก็ปลูกได้เนาะ ปลูกพอได้อยู่ได้กินแถวอ้อมๆ เฮือนนี่แหละ ไปถ้าปลูกสวนใหญ่ก็เดี๋ยวคงสิบ่ได้กินดอก เพิ่นก็ ไป หมากเขียวเขียว หมากเผก ดกมาหาดก หมากเขียวมาเขียวเนาะ โดย เขียวกับหมากเดิง โดย บ่ละใส่ปุ๋ย โดย เพราะว่าย้าน ยังสิเก็บไปกินอยู่ เพราะเพิ่นสุกไปแล้ว เพราะว่าเพิ่นสีเขียวสีแดง ก็ประมาณนี้แหละ ปลูกหมดทุกอย่างแล้วป้าลุง น้องคือดื้อแท้ โอ้ย น้องดื้อแท้ ทางนางเห็นยังนะ ทางไก่ ไก่เฮ็ดพ่อพันธุ์ยังพอ ก็ยังเลี้ยงอยู่ ไปกัดกิน กินมานัง คือมักอุ้มไปอุ้มมาแท้ไก่นะ ฮะ โอ้ มาเลยเนาะ ป้าลุงเพิ่นก็เห็นนะ โดย เดี๋ยวเฮ็ดได้อยู่เนาะ พวกไก่ก็เข้ามาวนเวียนอยู่ โอ้ น้องก็สิเหยียบบ่บ่นี่ค่ะ ใส่ไป ก็
เอาไก่ยัง
ประมาณนี้เลยเนาะ โดยเนาะ
เอาปล่อยมันลูก
น้องก้อยก็สิได้แล้ว บัดนี้แบตสิดับอะ
สบายดี
โดยสบายดีนะ โดยเนาะ น้องก้อยขอกล่าวว่าสบายดี สบายดี ป้าลุงเบิดสุผู้สุคนนะ โดย ขอขอบใจที่มาเบิ่งช่องน้องก้อยจนจบ โดยที่เบิ่งข่าวโฆษณานะ โดยขอป้าลุงอยู่ดีแฮง ป้าไปแข็งแล้วรวยสุขกว่าเก่าขึ้นเลยดอก ทองไหลมา มื้อเช้าแล้วก็มื้อแลง ปรารถนาสิ่งใดขอให้ป้าลุง สาธุ